Come, my people. Come and follow me.
เรียบร้อยค่ะ เป็นวิธีการไม่ต้องไม่ต้องเจาะจริงนะคะคุณผู้ชม ใช้แค่ใช้แค่เป็นพลาสติกแล้วก็แล้วก็ติดอย่างนี้นะคะ นี่มันจะได้เหมือนกันหน่อยกลมกลืนแล้วยังกลมกลืนแล้วยังคะ ถ้ากลมกลืนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าค่ะอ่าไปค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนกเอี้ยงก็พาคุณผู้ชมค่ะ มาเลือกซื้อเลือกหานะคะ สิ่งที่ทำให้เราตาโตค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ในตรอกซอกซอยเล็กๆนะคะ ก็ได้พบกับชุมชนชาวอินเดียค่ะ ที่อาศัยอยู่ที่นี่อย่างคลับคั่งกันเลยทีเดียว
แหมคุณผู้ชมค่ะเดินเที่ยวแถวนี้นะคะก็ขอบอกว่าได้กลิ่นไอนะคะของเอ่อกลิ่นกำยานแล้วก็บรรยากาศค่ะเหมือนกับตอนนี้นะคะเชิญเลยค่ะนกเอี้ยงอยู่ที่ประเทศอินเดียยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะและนี่ค่ะดอกไม้สีสันนะคะสวยงามขนาดนี้นะคะดอกไม้เหล่านี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกการซื้อ ขายกันนะคะเพื่อที่จะเอาไปบูชาเทวรูปต่างๆนะคะ ออย่างเช่นที่ประเทศไทยเราก็จะมีวัดแขกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันดูนะคะว่าดอกไม้เหล่านี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ ดอกสวัสดีค่ะดอกไม้ราคาเท่าไหร่คะ เอาเส้นเส้นละ เอาเส้นเล็กห้าสิบบาทเส้นเล็กมีขนาดไหนคะคุณพี่ ยาวๆอย่างเงี้ยเหรอคะ อันนี้ห้าสิบ อ๋อแหมตรงนี้นะคะขายธูปเยอะมากเลยนี่นี่นี่ราคาอยู่ที่ ถุงละร้อย หอมอะค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะแล้วก็โอ้โห แม่ค้าเองเป็นเป็นอินเดียปะคะ เป็นคนไทย อ๋อได้แฟนเป็นคนอินเดียอืมแล้วอย่างอย่างอย่างธูปอย่างนี้คะ มีกลิ่นไหนที่แนะนำมั่ง อันนี้เหรอคะ หอมจริงๆคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราดู ขออนุญาตนะคะดูบรรยากาศในร้านหน่อยนะคะ อ๋ออันนี้คือที่ไว้ใส่การบูนนะคะเวลาบูชาไฟที่เขาเอามาลนอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ขอพรอืม แล้วเวลาสมมุติว่าเราเข้าไปเอ่อกราบสักการะ นะคะ เหล่าเทวรูปเราจะต้องเตรียมอะไรมั่งที่จะต้องเตรียมในการซื้อหาเข้าไปอะค่ะคุณพี่ ขนมด้วยนะคะอ่ะที่สำคัญนะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่ามากันที่นี่ค่ะนี่คือลิปสติก
ใช่นี่สีแดงเจิม
อ๋อนี่ที่เจิมเจิมหน้าผากนะคะแล้วก็อันนี้คือหอยที่แกะ
ทำพิธีส่งน้ำ
อ๋อนี่คือหอยทำพิธีส่งน้ำศิวลึงอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะ
แกะลาย
อืมโอ้โหมีทุกอย่างจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะในนี้นะคะ แล้วอันนี้คือ
กระดิ่ง
กระดิ่งนี้ไว้กระดิ่งตอนตอนไหนคะ
เวลาเราบูชาเราเสร็จเรียบร้อยเราก็กระดิ่ง
โอ้โห อันนี้นะคะเวลาเราบูชานะคะเทวรูปแล้วนะคะก็จะใช้กระดิ่งกระดิ่งนะคะซึ่ง
หรือหรือเราจะทำพร้อมกันก็ได้แล้วแต่คนถนัด
อ่าซึ่งซึ่งบอกว่าเราได้มาบูชาท่านแล้วได้มานมัสการนะคะเราเทวรูปต่างๆค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าแม่กาลี จะชอบอะไรมากที่สุดเป็นพิเศษคะคุณพี่
ก็ชอบดอกชบาอย่างเงี้ยดอกไม้ถวายท่านเนี่ย
ดอกชบาเอ๊ะดอกไหนเนาะ
ดอกเมื่อกี้ที่จับเส้นละห้าสิบ
อ๋อแล้วพระนารายณ์ล่ะคะ
ละลายก็ดอกอะไรก็ได้แล้วแต่เราอยู่จะถวายไงดอกดาวเรือง
อ่า ดอกดาวเรืองค่ะและพระพิฆเนศ
พิฆเนศก็ดาวเรืองเหมือนกัน
ดาวเรืองเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าแม่กาลีจะชอบดอกชบาค่ะ
ชบาดี
อือหือตอนนี้นะคะมาเยอะแยะมากมายแล้วก็อันนี้นี่คือสีที่
เอาไว้เจิมแล้วค่ะ
อ๋อ ไว้เจิมหน้าผากเหมือนกัน
เป็นสีของพิฆเนศสีส้ม
สีส้มค่ะอ๋ออันนี้ห่อเท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะขอบคุณคุณพี่มากๆเลยค่ะถ้ามานะคะพหุรัตน์ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านคุณพี่นะคะน่ารักมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ ดีค่ะไปเราไปต่อกันดีกว่าค่ะ นารายณ์นารายณ์
Come on everybody, do you wanna play? Lala gonna show you how to play today. Tuck tuck tuck, gonna make you sweat. Do you wanna get hot? Do you wanna get wet? रात में हो, साथ में हो, बाहों में बस मैं तो मजनू को छला बना दूं। हाँ। लैला मैं तो, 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 लैला मैं तो सबकी हूँ लैला।
อ่าเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับณจุดนี้นะคะเอ่อ ผู้คนนะคะที่นับถือเทวรูปหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของชาวอินเดียค่ะที่เขานับถือบูชากันนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศพระนารายณ์หรือว่าเจ้าแม่กาลีหรือองค์ต่างๆพระศิวะก็ตามแต่นะคะก็มักจะมาหาซื้อแผ่นเสียงหรือแผ่นเพลงค่ะบรรเลงในทำนองของอินเดียกันที่นี่นี่เองค่ะและร้านนี้ก็มีแผ่นเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นบูชาพระ พิฆเนศและด้านนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นบูชาของพระนารายณ์ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวน้องเอี้ยงว่าเราเข้าไปดูนะคะด้านในกันดีกว่าอ๋อมาตรงนี้ค่ะเครื่องประดับคุณผู้ชม เพชรสวยจังเลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะก็จะเป็นรูปของเทวรูปต่างๆนะคะที่ในการนับถือกันค่ะเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของสวัสดีค่ะ คุณพี่คะ พี่คะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นี่ได้ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเองอะคุณผู้ชมนะอันนี้นี่ถ้าเกิดซื้อเยอะๆแล้วเขาเอาไปแจกนี่ก็จะ
ยิ่งเยอะๆก็ยิ่งถูก สิบสองบาท
สิบสองบาทอ๋อ
ครับ
นั้นเดี๋ยวน้องเอี้ยงจะเลือกนะคะแล้วก็เอาไปเป็นของฝากนะคะให้กับคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าค่ะ ส่วนด้านนี้ล่ะคะคุณพี่
อันนี้สิบบาทครับ
สิบบาทอืมสวยด้วยอะ แต่นี่จะเป็นพลาสติกเนาะ
ครับเป็นสติกเกอร์
อืมสติกเกอร์แล้วแล้วแล้วที่เป็นองค์ทองอย่างเงี้ยคะ
แบบนี้ร้อยแปดสิบบาทอันนี้
ร้อยแปดสิบพวกนี้ร้อยแปดสิบ
แบบนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยคะ
ก็ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
ร้อยเดียว เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปถามนะคะเจ้าของร้านว่าอยู่ตรงไหนเบอร์อะไรนะคะจะได้มาเลือกซื้อกันได้แต่ก่อนนี้ขอฮอนกเอี้ยงตาโตเลือกซื้อของก่อนละกันค่ะ ขอขอตะกร้าเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ น้ำมันจันทร์ค่ะ จงรักจงหลงค่ะ <laughs> เอาเอาติดไปนะคะไปถึงไปหยอดค่ะจงรักจงหลงจงรักจงหลงนะคะคุณผู้ชมอืมสำหรับเอ่อคนที่ซื้อไปแล้วก็จะเป็นน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันจันทร์น้ำมันจันทร์เนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ในการทำพิธีหรือว่าบูชานะคะเทวรูปเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ขวดละเท่าไหร่นะคะ ขวดละร้อยเดียวค่ะอ่า จงรักจงหลงจงรักจงหลงเพียง
जब अपने पलकों के चिलमन उठाती हूँ, सोलह से चाहे बचपन की एज हो, लोगों को बस मुझ पाने का क्रेज हो, लैला को देख के धड़कन तेज हो, मैं तो मजनू को छैला बना दूँ। लैला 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 मैं तो सबकी हूँ लैला। लैला मैं तो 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 रात में हो साथ में हो बाहों में बस मैं तो मजनू को छला बना दूं।
खुदा ने कौन सी मिट्टी से अपना दिल बनाया है? खुदा ने कौन सी मिट्टी से अपना दिल बनाया है?
तुझे आशिक बनाया है, मुझे कातिल
โอ้โห
बनाया।
เป็นร่างทรงเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> ถ้าใส่ใส่ไปเต็มๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันเดินนี่เขานึกว่าองค์ลงค่ะ เอาเอาเอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเอาให้มันแบบกลมกลืนนะคะคุณผู้ชมคะ อันนี้เส้นเท่าไหร่นะคะ พันห้าร้อยแน่ โอ้ในนี้เขียนพันเก้า สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนกเอี้ยงก็มาเจอร้านนะคะขายขนมหวานค่ะแต่เป็นขนมหวานของอินเดียค่ะวันนี้นะคะนกเอี้ยงจะบอกว่าสิ่งที่ขนมที่พระพิฆเนศนะคะโปรดปรานมากที่สุดนะคะจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวนกเอี้ยงชี้ให้คุณผู้ชมดูค่ะอืมมาเลยค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วค่ะ นี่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  นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่แหละขนมที่พระพิฆเนศชอบมากที่สุดค่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวนกเอี้ยงว่านะคะคุณผู้ชมคะขนมที่นี่นะคะมักจะมีรสชาติของเนยและนมสดค่ะแล้วที่นกเอี้ยงนะคะทานแล้วประทับใจนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราคิดว่าเราสั่งแล้วไปนั่งนั่งทานขนมกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะสั่งขนมหน่อยค่ะ
แหมนกเอี้ยงเข้ามาที่นี่นะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะนกเอี้ยงรู้สึกว่าเหมือนกับนกเอี้ยงเนี่ยได้เดินทางอยู่ที่ประเทศอินเดียยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะไม่ว่านะคะจะเป็นกลิ่นของชาวอินเดียนะคะจะเป็นกลิ่นของกำยานหรือว่าจะเป็นเสียงเพลงพราตะนะคะบรรเลงอยู่ตามตอกซอกซอยให้เราได้เพลิดเพลินกับเสียงดนตรีเหล่านี้ค่ะที่สำคัญนะคะนกเอี้ยงก็มาสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขาจริงๆพาคุณผู้ชมค่ะมาลิ้มรสนะคะอาหารและวัฒนธรรมการกินของเขาค่ะ อ่าอันนี้อันนี้อันนึงอ่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้อันราคาอันละเท่าไหร่
มันอันนี้อันละสิบห้าอันนี้อันละสิบบาทสิบบาทค่ะ
สิบบาทสิบบาทแล้วก็เวลาเขามาซื้อไปบูชาพระพิฆเนศนะคะส่วนใหญ่ขนมนี้เขาจะเรียกขนมอะไรนะ
ขนมลาดู
ชื่อ ลาดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชิมขนมลาดูด้านในดีกว่าค่ะมาค่ะ
के परवाने कहाँ जाएंगे, खाक हो जाएंगे दीवाने कहाँ जाएंगे।
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะนกเอี้ยงก็อยู่ที่ร้านขายขนมหวานค่ะในย่านของพาหุรัดนั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะขนมที่ทางพระพิฆเนศโปรดปรานมากที่สุดก็คือราดูนะคะก็คือตัวนี้นี่เองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะขนมนะคะนกเอี้ยงเลือกมาทั้งหมดเนี่ยห้าอย่างด้วยกันค่ะนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะดูแล้วน่ากินค่ะจะเป็นนมสดเดี๋ยวนี้ยังว่าเราลองชิมกันดูดีกว่าค่ะ ถ้าเรามานะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือสถานที่ใดค่ะนกเอี้ยงอยากให้คุณผู้ชมค่ะได้ลองสัมผัสได้ลองชิมนะคะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าด้านอาหารค่ะ อืม อร่อย รสชาตินะคะคุณผู้ชม จะคล้ายๆกับ อืม เต้าหวยบ้านเราอะแต่ว่ามันจะแข็งๆหน่อยแล้วก็ ราดด้วยนมสดนั่นเองค่ะ อืม อร่อยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะเหมือนถั่ว ผสมกับนม นะคะเดี๋ยวเรามาดวงดวนนี้นะคะ ว้าว อันนี้นี่ จัดย่อยง่ายมาก อืม อร่อย คล้ายๆกับ คล้ายๆกับถั่ว นะคะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้งอร่อยอร่อยมาก แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชม ภูมิใจนำเสนอ ถ้าคุณผู้ชมนะคะทานช็อกโกแลตรสนมค่ะจะคล้ายๆกัน นี่ค่ะ ทานแล้วจะเหมือนกับ เราทานช็อกโกแลตรสรสรสนมอะค่ะ แต่นี่คือขนมหวานของอินเดีย เมื่อกี้นะคะเจ้าของร้านเขาแนะนำว่า ให้ลองทานขนมตัวนี้ดูค่ะ จะรสชาติออกเนยและก็นมเหมือนกันค่ะ อืม อันนี้โดนค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า ทานแล้วนะคะกลิ่นของเนย นมค่ะ มันขึ้นจมูกเลย หอมมากเลยเหมือนกับกิน นมสดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ และมีรสชาตินะคะ ไม่หวานมากจนเกินไป แล้วก็รสชาติเค็มผสมค่ะ อร่อยค่ะ ภูมิใจนำเสนอ ไหนๆมาแล้วนะคะ อยากให้มากันเดียว ว่าทำไมค่ะ คนอินเดียรูปร่างจะอบอุ่น เพราะว่าทานนมกับเนยเยอะ
Yeah, yeah, yeah. Now as soon as I step into the club, shawty makes a move with a bottle of bub. Once again, I find myself in the jinx. Me and my beautiful chicks and drinks. With the thing in my blood, man, the flow sounds better. Shawty tryna play with me, I ain't gonna let her cut the drama. Mama pour some liquor. We're stepping in the game and now it's getting thicker. Ladies in the backseat, I'm taking the shots. Fellas on the floor taking off their clothes. Huh. Everybody's getting wild tonight. We all getting down, Indian style. Cool equal R I S H I. We done with this thing and now we're getting high. One down, two down, three down, four, and before you know it, let's hit the floor. Sing.
ค่ะผู้ชมคะและตอนนี้นะคะนกเอี้ยงก็อยู่ในเขตของชุมชนชาวอินเดียค่ะนะคะ ในที่สุดค่ะ